สวัสดีค่ะ เห็นบรรยากาศแบบนี้จันสุดาพาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้า บ่พูดพร่ำทำเพลงจ้ะ ขึ้นมาก็เปิดให้พี่น้องเห็นเห็ดกันเลย นี่จ้ะ เห็ดตีนต่ำหน่อย ดอกแรกแหกหมาน เชียร์ไปจักพอหมู่บ่บุญพี่น้อง มาพ้อเห็ดหน้ามุมจ้า พู้นน่ะ งามบ่ ป่านี่หมู่บ่ใหญ่ปานใด เออ มันกัด เห็ดหน้ามุม โอ้ ดอกใหญ่ ดอกงามคักนะ พี่น้อง อีกจ้ะ นี่ <laughs> สะอ่อน อึ๊บ เปิดป่าเบิ่งจักหน่อยกัน นี่จ้ะ โอ้ เปียก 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 พี่น้อง เปียก จ้ะ นี่น่ะเจิงเซิงอยู่ นี่ นี่จ้ะ งามเลย นี่ก็จ้ะ นี่เนาะ จ้ะ มาทางนี้ เมื่อวานนี่ค่ะ มาพ้อเป็นจี่แล้วจ้ะ มื้อนี้งามละ มื้อนี้กำลังงามละ กำลังงามเลยจ้ะ นี่ นี่แม่นบ่ โอ้ นี่ได้น้ำหลายเน่าจ้ะ อาจจะได้ดอกนี้ ดอกใดเขาได้น้ำหลายๆ เขาก็เน่า เป็นโพดนะ งามเลย อู้ จ้ะ โอ้ ดอกอีนี่อีกือกิน <laughs> อีกือกิน เหลือแต่ดอก ขาหลุดออกจากดอกละ นี่เห็ดนางงัว อีแม่ย่านเหินจ้ะ นี่ หม่องนี้ก็น่าสิแม่นนี่ นี่เป็นเนาะ นี่ ใบไม้เป็นกินตุน นี่จ้ะ งามเลย มาเด้อจ้ะพี่น้อง เก็บเห็ดนำกันจ้า สำเร็จสำนึงเดี๋ยวบ่เห็นเขาเลยจ้า ใบดอกมันคือสีใบไม้เนาะ ดอกเหมือนสีใบไม้เลย นี่ นี่จ้ะพี่น้อง มา นี่จ้ะ นี่ นี่ ยุงก็กัด ยุงก็กัด ยุงกัดซุมื้อโลด มื้อนี้ขนาดใส่หมวกได้นี่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้จั่งเอาหมวกมานำ ใส่หมวกมื้อนี้ พี่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งจ้ะ อ้อมต้นไม้ต้นนี้ก่อน เฮ้ย พี่น้อง เห็ดไต เคลียร์ทางหม่องนี้ก่อน ย่านเหยียบเขาเนาะ ค่อยๆ ไปจ้ะ ค่อยๆ ไป ค่อยๆ เปิดไป จะไปบึ้มๆ แล้วย่านเหยียบนะ นี่จ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะ <laughs> ได้เคลียร์ออกแล้ว เราก็ได้เอาแล้วเนาะ ดอกไม้กันไหนก็ได้ เคลียร์เป็นขาหลุดขาหลอด นี่ ได้ดอกงามๆ เลย เห็ดหน้ามุม อุ้ย ดอกนี้บ่เห็นจังเลย นี่จ้ะ ลมก็แฮงๆ อยู่นี่ พี่น้อง ตาเห็ดเผาะก่อน นี่จ้ะ ขออภัยในความกล้องสั่นเด้อจ้ะ มาผู้เดียวบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา นี่จ้า แม่นบ่ นี่ก็แม่นจ้ะ เขี่ยกับค่อย <laughs> ยุงกัด เอ้า ฝนติ เป็นคือฝนแท้ แต่ว่าฝนตกเถอะเว้ย นี่จ้ะ แต่ว่าฝนตกเถอะ ฝนตกนี่ได้ลงเลยเด้นี่ บ่ได้เอาแนวมาห่อโทรศัพท์ เพราะว่าฝนสิตก นี่ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ นี่ อันนี้มันเห็ดตะไคร้จ้ะ อันที่เฮาปกไว้หั่นล่ะพี่น้อง นี่ หัวแต่ใหญ่ ป๊าด ได้ 4 มื้อ 4 มื้อได้ส่ำนี้จ้ะ เพราะว่าเขาต้องใส่ตาคนเนาะ ก็ยังมีกี่อยู่ ก็สิปกไว้คือเก่าอะจ้ะ เห็นบ่ นี่ ก็อยู่ทางนี้ เห็นจ้ะ ปกไว้คือเก่าแล้วจ้ะ บ่มีผู้รู้จัก เฮาปกไว้ เฮามามื้อใดเฮาก็พ้ออยู่คือเก่า ไปต่อจ้า จักสิถ่ายได้พี่น้องเบิ่งได้ส่ำใดเนาะจ้า ลมเริ่มมาแล้ว ฝนเริ่มหย่อยแล้ว <laughs> ฝนเริ่มหย่อยแล้ว ไปพาพี่น้องอยู่เก็บฮอดใดบุ ไปจ้า ไปต่อจ้า กี่เห็ดไข่ติพี่น้อง กี่เห็ดไข่หรือกี่เห็ดแป้ง โอ้ กี่เห็ดแป้งจ้ะ กี่เห็ดข้าวแป้ง โอ้โห พี่น้อง นี่จ้า เห็ดตะไคร้ ไคแน่แต่เพิ่นเอาเข้าถิ่มเนาะ เมื่อวานนี่บ่เห็นเพิ่นน่ะ นี่จ้ะ สวยๆ เลย ไปต่อจ้า ข้าวแป้งจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เขาได้เห็ดตะไคร้ด้วยจ้ะ เมื่อวานนี่ ว้าว ดอกสวยๆ เลยจ้า งามๆ เลย อึ๊บ นี่ มันมีแต่ดอกงามๆ เลยจ้า เห็ดตะไคร้ ว้าว หอม ตอนใดเพิ่นเคยออกก็ออกอยู่ประจำเนาะจ้ะ ไปจ้า ลุ้นต่อ มีจักดอก นั่นน่ะจะเป็นผี น่าสิมีคนมาอยู่จ้ะ มีฮอยถางป่า นั่นน่าจะเป็นกี่เห็ด โอ้ พุ้นจ้ะ นั่นๆ ดอกนั่นสิเอาอยู่ แต่ว่าดอกนี้คือสิบ่เอาดอก <laughs> นั่น ดอกนี้ใหญ่เท่าโป้มือละ นี่จ้ะ จี่เห็ดตะไคร้ นี่ฮอยถางป่านี่จ้ะ น่าจะมีคนมา พี่น้อง หลังจากเมื่อกี้ฝนตกจ้ะ ฝนตก แต่ว่าตกบ่แฮงดอกพี่น้อง ตกพอหย่อยๆ นี่แหละ ก็เลยบ่ลงภู ก็เลยหาเห็ดต่อ พอได้แกงอยู่จ้า เห็ดหน้าแหล่ อันนี้ นี่เห็ดตีนต่ำมะเนี่ย ไปต่อจ้า เนี่ยเนาะ <laughs> มันดอกน้อยแท้ เดี๋ยวเบิ่งดูจ้ะ เห็ดแล้งว่ะ เห็นดอกหนึ่ง คันนี้ฮอดหม่องเฮาเห็นจี่ไว้เมื่อวานนี่เด้จ้ะ ไปทันฮอดเทื่อ หาไปเรื่อยๆ เนาะ โอ้ย ปกไว้ซะ นี่จ้ะ ดอกนี้เฒ่าจ้ะ ให้ดอกเดียว เหลือตาเฮาเมื่อวานนี่ มื้อนี้ก็ดอกใหญ่จ้ะ เก็บต่อค่ะทุกคน เปิดตาหา มันบ่ใหญ่ มันดอกน้อยๆ อยู่คือเก่าอยู่ เนี่ย นี่ ดอกน้อยๆ คือเก่าอยู่จ้ะ ดอกน้อยคัก อ่ะ มาดูแล้วก็เขี่ยเอาซะ <laughs> โอ้ย ดอกน้อยครับ มาฮอดหม่องเจ้าของปกไว้แล้ว ใหญ่บ่ ใหญ่น้อยหนึ่ง นี่ ปกไว้เมื่อวานนี่เนาะ เคลียร์แล้วบ่เป็นตาเอา แต่ยังมีขี้น้อยอยู่จ้ะ แต่ว่าบ่ดก แล้วก็พอได้หา นี่จ้ะ บ่ดก เอาแล้วเนาะ เมื่อวานนี่ซ้ำนี้บ่เอานะ <laughs> มื้อนี้เอา วันนี้เอาเลย ใหญ่มาหน่อยหนึ่งอยู่ แค่นี้ก็บ่ปกอยู่ <laughs> น้องพี่น้อง นี่ ดอกงามๆ เลยจ้า นี่พี่น้อง ใส่กะต่าจ้ะ ดอกเนาะ เอาได้บ่ล่ะ เอาบ่ได้ดอกพี่น้อง ปล่อยไว้เป็นเสี้ยอยู่นี่แหล้วเนาะ เอาบ่ได้ โอ้ เมื่อวานนี้เขาบ่เห็นดอกนี่เนาะ <laughs> จนอีเฒ่า นี่จ้ะ อันนี้ดอกไม้ปิดไว้ก่อน หาได้มาอีกเนาะ นี่จ้ะ ที่เราปลูกไว้ ก็บานแท้ นี่นะ นี่จ้ะ เรื่องไหนพี่น้อง ปกไว้เนาะ เพิ่นมาลุ้นกัน เพิ่นมาเคลียร์เอาซะ ดอกน้อยนะจ๊ะ ดอกน้อยแฮงโพด เนี่ยคือดอกน้อยแท้ <laughs> นี่จ้ะ อันเฒ่าจนเปี้ยแล้วก็มี อันนี้เฒ่าจนเปี้ยแล้วเนี่ย เอาบ่ได้ละจ้ะดอกนี่ แต่เอาดอกได้แล้วนะจ้ะ นี่ ดอกได้ก็ได้อยู่ นี่จ้ะ นี่ดอกน้อยเนาะ ปกไว้ นี่ ยุงกัดมือ ยุงกัดมือ ใส่กระต่าก่อนจ้ะ ย่างอ้อมอยู่นี่แหละ นี่ นี่ ที่เฮาเปิดไว้เมื่อวานนี่ นี่ท่านนี่ นี่ท่าน นาน เบิ่งเด้อจ้ะ กระดอกน้อยหายเนาะ ปกไว้ซะ อันแต่ดอกพอกินจ้ะ หามื้ออื่นอยากขึ้นมาอีกเนาะ หามื้ออื่นพาพี่น้องขึ้นมาเก็บอีก นี่จ้ะ ดอกนี้ก็ปกไว้ซะ อันนั้นดอกสีใหญ่เติบเนาะ เบิ่งดูละจ้ะ ดอกเอาแน่ ดอกบ่เอาแน่ เป็นสมัยเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง เห็ดหน้าแร่งามๆ นี่จ้ะ บ่หมดเท่านี้เด้ พี้ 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 ทางพี้ เห็นไหมจ๊ะ งามเลย ยุงกัด เนี่ย อีกดอกหนึ่งเนาะ ดอกละสองดอกก็เป็นแบบ แกะได้บ่ เอาบ่ได้จ้ะ มันนิ่ม ใส่น้ำเจาะหมดละ นิ่มละ นี่เด้ เนี่ยจ้ะ เห็ดหน้าแหล่เขาเกิด เขาสิมาเกิดเป็นหมู่เนาะ แต่ว่าปีนี้ถือว่าหมู่น้อยจ้ะ ปกติถ้าได้ออกเนี่ย เป็นพืชเลย นี่เด้ ลั่น เดี๋ยวพี่น้อง แต่ดอกงามๆ เลยจ้ะ อ่อนๆ เลย ออกสีละ ออกสีแล้วเก็บเลยจ้ะ มันถิ่มไว้กับบานน้อยๆ นี่แหละ แพะๆ เก็บเห็ดบ่ปาดขา <laughs> อย่าจ่มเด้อพี่น้อง ดอกน้อย เห็ดแคะ เห็ดแคะพี่น้อง เห็ดแคะ มีอีกบ่ มีอีกไหมคะ นี่เด้อพี่น้อง งามเนาะ อยากถ่ายรูป สีมันงามดีจ้ะ มาถ่ายรูป สีสวย อุ้ย กล้องจับทันอยู่นี่ เหี่ยแตกยาวโลด นี่จ้ะ เนาะ เห็ดหน้ามุมจ้ะ ลงมาเบิ่งเห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้บ่พ้อจักดอก <laughs> แต่ว่าพ้อเห็ดหน้ามุมแทน พ้นเห็ดตะไคร้เลยนี่ นี่มื้อวานเราได้โพสต์นี่ มื้อนี้บ่มีเลย มื้อนี้ บ่พ้อเห็ดตะไคร้จักดอก แต่ว่าพ้อเห็ดหน้ามุมแทนจ้ะ สรุปผลงานกันจ้าพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้จันแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้า ตามรับชมนะจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย